การประกวดนางสาวอุบลราชธานีประจำปี 2556 นะคะในงานกาชาดและงานปีใหม่ประจำปี 2556 ค่ะ วันที่ 3 มกราคม 2556 เวลา 19 นาฬิกาบรรยากาศการประกวดนางสาวอุบลราชธานีรอบชิงชนะเลิศค่ะที่เวทีสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีสาวงามที่เข้าประกวดจำนวน 36 คนนะคะรอบแรกค่ะในชุดผ้าไทยพื้นเมืองและรอบ 2 ค่ะในชุดราตรีซึ่งการประกวดนางสาวอุบลราชธานีประจำปี 2556 จัดขึ้นเพื่อคัดเลือกสตรีชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่มีความสวยงามมีความรู้ความสามารถและมีคุณสมบัติเหมาะสมให้ดำรงตำแหน่งนางสาวอุบลราชธานีปี 2556 เพื่อเชิดชูเกียรติและรณรงค์บทบาทเยาวชนสตรีชาวอุบลราชธานีเผยแพร่สู่สาธารณชนรวมทั้งเผยแพร่วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวอุบลราชธานีเป็นตัวแทนกุลสตรีชาวอุบลราชธานีช่วยงานสาธารณกุศลและร่วมกิจกรรมกาชาดของจังหวัดสำหรับผลการประกวดนางสาวอุบลราชธานีค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะได้แก่หมายเลข 35 นางสาวศศิวิมลศิลาสุวรรณวิทย์ได้รับรางวัลมงกุฎเพชรถ้วยรางวัลและสายสะพายพร้อมด้วยเงินรางวัลเงินสด 30,000 บาทรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลข 18 นางสาวบุษบาทองเกลี้ยงได้รับถ้วยรางวัลและสายสะพายพร้อมเงินรางวัล 20,000 บาทรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่หมายเลข 29 นางสาวปิยธิดาสวัสดิ์กุลได้รับถ้วยรางวัลและสายสะพายเงินรางวัลเงินสด 15,000 บาท รางวัลนางงามขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนค่ะได้แก่หมายเลข 16 นางสาวธิตินันสถาผลสวัสดิ์ได้รับถ้วยรางวัลและสายสะพายเงินรางวัล 10,000 บาทรางวัลมิสนิติพลคลินิกนะคะได้แก่หมายเลข 6 ค่ะนางสาวบุษบันยืนไพโรจน์ได้รับถ้วยรางวัลและสายสะพายเงินรางวัล 10,000 บาทมิสเมดิแคร์ได้แก่หมายเลข 35 นางสาวศศิวิมลศิลาสุวรรณวิทย์ได้รับถ้วยรางวัลและสายสะพายเงินรางวัลเงินสด 10,000 บาทมิสซันสลิมค่ะได้แก่หมายเลข 16 นางสาวธิตินันสถาผลสวัสดิ์ได้รับถ้วยรางวัลและสายสะพายเงินสด 10,000 บาท รางวัลขวัญใจประชาชนหมายเลข 16 ค่ะและก็ได้สายสะพายเงินรางวัลเงินสด 15,000 บาทค่ะ